ดอนเยล มาเลน ศูนย์หน้าของบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ยอมรับว่าการได้กลับไปร่วมทีมอาร์เซนอลนั้นจะเป็นฝันที่เป็นจริงของเขา ภายหลังมีรายงานว่าสโมสรจากเยอรมนีจะปล่อยตัวเขาออกจากทีม แข้งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ใช้เวลา สอง ปีของเขาในอะคาเดมี่ของปืนใหญ่ในฐานะดาวรุ่งของทีม หลังย้ายมาร่วมทีมจากอาแจกในปี สองพันสิบห้า ก่อนจะย้ายไปเล่นให้กับ พี เอส วี ไอโฮเฟนเพื่อเส้นทางการค้าแข้งของเขา ด้วยผลงาน หก ประตูจาก หก นัดหลังสุด ส่งผลให้มาเลนทำประตูไปแล้วทั้งสิ้น สิบสอง ประตูในทุกรายการฤดูกาลนี้ ตามรายงานจากบิลระบุว่า ดอร์ทมุนด์ต้องการปล่อยตัวเขาออกจากทีมเพื่อสมทบทุนในการเสริมทัพของพวกเขารวมถึงรักษาสภาพทางการเงินของสโมสร แข้งวัย ยี่สิบห้า ปีมีมูลค่าอยู่ที่ราวๆ สามสิบสี่ถึงสี่สิบสาม ล้านปอนด์ ทำให้เขาเป็นตัวเลือกที่ถูกกว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนหรือไอแวนโทนี่ซึ่งมีค่าตัวในระดับเลขเก้าหลัก มีรายงานว่าลิเวอร์พูลกำลังติดตามสถานการณ์ของมาเลน ในขณะที่แข้งชาวดัตช์รายนี้เพิ่งเข้าร่วมเอเจนซี่เซกเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ซึ่งมีความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ขณะที่ทางด้านมาเลนได้ให้สัมภาษณ์กับฟูบอลโซนถึงความเป็นไปได้ของอนาคตการค้าแข้งของเขา ผมก็คิดนะ เพราะผมเคยเล่นในอังกฤษในตอนยังเป็นเยาวชน มันคือความฝันกับการได้ลงเล่นในพรีเมียร์ลีก ผมคิดว่ามันเป็นฝันที่งดงาม ผมย้ายไปอาร์เซนอลตอนที่ยังเด็ก ใช่แล้วพวกเขานะ ผมต้องการย้ายไปอาร์เซนอลทีมโปรดของผม ผมเคยเล่นให้กับทีมเยาวชนของที่นั่น ผมต้องการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของพวกเขาจริงๆ ไม่ว่าจะตอนไหนในอาชีพนักฟุตบอลมันมีจุดที่ต้องตัดสินใจอยู่เสมอ ใช่ ผมเคยฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตอนนั้นผมอายุ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ปี และผมก้าวไปในทิศทางที่ถูกต้อง แต่ผมคิดว่าผมต้องเล่นฟุตบอลอาชีพเท่านั้น ผมยังเห็นเพื่อนร่วมทีมเล่นในระดับอาชีพด้วยในขณะที่ผมยังเล่นแค่ในระดับเยาวชน และผมรู้ว่าการออกจากสโมสรในตอนนั้นเป็นสิ่งถูกต้องที่ต้องทำ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ